ธุสาธุนะสัพพะตะสัพพะตาสัพพะเคาะสัพพะไฟเคาะไปไหนก็ฮือถอยออกเคาะไปนอกก็ฮือถอยหนีเคาะลาวีแก่นกาเคาะไปหลังอย่ามาท่าเคาะไปหน้าอย่ามาทิศเคาะพระพิษเปลี่ยนโดดเคาะไล่โศกสกันเคาะพันอันไหลสิ่งจุงมวยมิ่งกาไก คือว่าจังไรติดแปดเคาะผาแผดติดโจรเคาะกังวลบ่เมียนเคาะถูกเส้นพญาล้ำเคาะหาความงามบ่ได้เคาะปีไล่แรงนี้เคาะปีคือตกไปอย่างในวันนี้เคาะเดือนคือตกไปอย่างในวันนี้เคาะยามคือตกไปอย่างในวันนี้เคาะ ห้าสิบสามน้ำสิบห้าคือตกไปเสียในวันนี้ก็คือตกไปตามเส้นไหมก็คือไหลไปตามเส้นได้ยกอย่างง่ายไปสู่เมืองผีจักด่าเคาะหูหนีจักผีเคาะหูแลน โดยที่พระมงแก้วแก่นาคมของสลีโคดมพระพุทธเจ้าหากเทศนาไว้ว่าสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลคาวินาสันตุติเดเทกัสสะอามุหิโอกาสติถาหิกัสสะอามุหิโอกาสติถาหิ กัสสะอามุหิโอกาสติถาหิ วะ เอามือมามัดเขามัดขวานก่อน เออให้นี้ให้นี้ให้นี้แบนมือขึ้นแบนมือดีเข้ามาดีเข้ามาดีเข้ามาพุทโธมังกะละสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุธัมโมพุทธมังกะละมังกะมาสัพพะทุกขาปมุญจเลธัมโมมังกะละสัมพุทโธคัมภีโรทุตตโส อนุงธรรมมังกะละมังกะมาสัพพะพยาปมุญจเลสังโฆมังกะละสัมพุทโธวัฏฐกินโยอนุตตโรสังฆมังกะละมังกะมาสัพพะโลคาปมุญจเลอโลขยะปรมาลาภาสันตุถีปรมาทานังวิสตาปรมายานิธิปนังปรมังสุขังพุทโธมัตตมัสสังโฆมัต